สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปวันนี้ครับจะเป็นการ spoil วันพีซตอนที่ 987 นะครับ พีคจริงๆครับพีคมากๆครับไม่ใช่เนื้อหาในการ์ตูนตอนนี้นะ <laughs> ผมนี่แหละพีคเองนะ <laughs> เห็นมาโอ้โหเห็นมาตั้งแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ใกล้เคียงจะออกเลยนะครับเห็นมาตั้งแต่โอ้โหเป็นข้ามอาทิตย์เลยดีกว่าเนี่ยมีข่าวลือว่าคนจะตายมากเนี่ยมีข่าวลือว่าใครจะปรากฏตัวมั่งครับมีข่าวลือว่ามันจะพีคทำให้เราร้องไห้น้ำตาไหลพรากมากครับพอดูจริงๆนี่คือน้ำตาไหลจริงครับไม่ได้มีหาอะไรเลยที่ <laughs> อยากจะหัวเราะเป็นภาษาสเปนเนี่ยผมประโคมข่าวอย่างกับวันสิ้นโลกนะ <laughs> กระแสโซเชียลเกี่ยวกับวันพีซตอนที่ 987 ก่อนหน้านี้นี่คือมันหนาหูนะครับรุนแรงมากเหลือเกินนะแต่พอวันพีซตอนนี้ปรากฏออกมาจริงครับรู้สึกว่าจะไม่ได้ใกล้เคียงอะไรเลยเกี่ยวกับกระแสข่าวก่อนหน้านี้นะครับก็เล่น Facebook ที่เห็นเต็มหน้าฟีดอะไรไปหมดนะ หยอกเล่นนะหยอกเล่นนะเอาโอเคเข้าสู่เนื้อหาของเราครับเริ่มต้นตอนนี้เนี่ยไคโดที่กำลังโดนพวกเก้าปอกดาบแดงลุมโจมตีอยู่นะครับเป็นการแก้แค้นให้กับเจ้านายของเขานะไคโดกำลังย้อนนึกไปถึงอดีตครับที่โอเด้งเคยพูดกับไคโดว่าถึงแม้ว่าโอเด้งจะตายไปแล้วก็จริงอยู่ครับแต่ว่าจิตวิญญาณของโอเด้งเนี่ยจะคงอยู่ตลอดไปครับและไคโดมอย่ามาเหิมเกริมให้มากนักอย่ามาทะลึ่งบ้องให้มากนักและอย่าได้ประเมินซามูไรของข้าต่ำต้อยไปเด็ดขาดนะครับซามูไรของฉันเนี่ยมันเจ๋งนะเว้ยในขณะที่เหตุการณ์ปัจจุบันครับเก้าปลอกดาบแดงที่คมดาบของพวกเขาสามารถถึงตัวไคโดได้เลยนะครับเบื้องต้นก็คือยังไม่มีใครสามารถทำร้ายหรือว่าสร้าง damage ใส่ไคโดได้นะครับก็ถือว่าไม่แปลกนะครับขนาดลูฟี่เอาจริงใส่เกียร์4ทุบไคโดสักขนาดนั้นครับหน้าไคโดมันยังไม่ช้ำหัวมันยังไม่น้อยเราเห็นนะแต่คราวนี้ครับด้วยความมุมานะที่จะแก้แค้นไคโดแล้วก็จะเอาชนะไคโดให้ได้ครับทุกคนเนี่ยก็ยังส่งแรงแล้วก็เสริมแรงในการโจมตีแบบสุดกำลังเพิ่มขึ้นไปอีกครับทำให้เกิดสิ่งที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ครับพวกเขาสามารถที่จะสร้าง damage หรือโจมตีไคโดได้บ้างแล้วนะถึงแม้ว่าการโจมตีนั้นเนี่ยจะยังไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรให้กับไคโดมากนะครับคิคุเนี่ยสามารถแทงมือไคโดได้แล้วครับไคโดเองก็ตกใจเหมือนกันนะครับที่ตอนนี้เก้าปลอกดาบแดงเนี่ยสามารถใช้วิชาริวโอแบบเดียวกับโอเด้งได้ครับเป็นการโจมตีในลักษณะที่ทะลุเกราะป้องกันของไคโดได้นะครับและทันใดนั้นเองครับแผลของไคโดที่เคยโดนโอเด้งฟันเป็นรูปกากบาทตัวเบ้อเร่อเนี่ยครับก็เจ็บขึ้นมาทำให้ไคโดเนี่ยร้องโอดโอยกรีดร้องแต่เป็นครั้งแรกเลยนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับถ้าเกิดว่าเก้าปลอกดาบแดงใช้วิชาริวโอหรือฮาคิเกราะขั้นสูงขั้น advance และโจมตีไคโดเข้านะ ส่วนลูฟี่ที่ได้รับการฝึกสอนจากปู่เฮียวโกโร่มาแล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้อย่างช่ำชองแล้วนะครับลูฟี่โจมตีไคโดแล้วก็ต่อสู้ไคโดนะครับการโจมตีของลูฟี่นั้นเนี่ยจะมีประสิทธิภาพกว่าพวกเก้าปลอกดาบแดงนะในปลายภาคโน้นเนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นลูฟี่ต่อสู้กับไคโดด้วยพลังอัปเดตเท่าที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับโดยที่ลูฟี่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีเกียร์5นะครับแล้วก็อาจจะยังไม่ได้มีการตื่นของหมู่ปีศาจอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะเพราะถ้าเกิดว่าพลังรูปแบบนี้เนี่ยมันเพียงพอที่จะโจมตีไคโดเข้าแล้วนะครับลูฟี่เองก็มีโอกาสชนะไคโดแบบมากขึ้นกว่าเดิมมากโขเลยนะไคโดที่โดนเก้าปลอกดาบแดงลุมโจมตีจากชั้นบนนะครับก็กระเด็นแล้วก็ตกลงมาที่ชั้นล่างนะบิ๊กมัมที่เห็นเหตุการณ์ในตอนนั้นก็แบบมีอุทานนะครับไม่รู้ว่าไอ้บิ๊กมัมเนี่ยมันคิดจริงหรือว่าอยากจะแหย่ไคโดเล่นนะเพราะมันพูดว่าอ้าวไคโดตกลงว่าจะตายแล้วเหรอจะตายแค่นี้เหรอคือถ้าเป็นบิ๊กมัมจริงๆคือมึงร่วมสู้กับไคโดอยู่กลุ่มล็อกด้วยกันมาแล้วรู้ว่าไคโดเป็นจักรพรรดิ อาจจะเป็นการแซวที่แรงไปนิดหนึ่งเพราะไคโดคือมันคงไม่ตายด้วยการโจมตีเพียงแค่นี้อยู่แล้วนะแล้วท่าทีที่สังเกตได้คือถึงแม้ว่าไคโดจะโดนโจมตีเนี่ยบิ๊กมัมเองก็ไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนนะครับทั้งที่แบบไคโดมีท่าทีในการพลาดท่าศัตรูแบบนิดๆนะโดนล่อโจมตีนะบิ๊กมัมไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนหรือว่าอยากจะช่วยไคโดต่อสู้นะครับไม่ได้มีท่าทีจะปกป้องไคโดไม่ได้มีท่าทีจะช่วยเหลือไคโดอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับแถมพูดแบบทีเล่นทีจริงด้วยเอ้ามึงโดนแค่นี้มึงจะตายแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ยังเป็นจุดหนึ่งที่พอจะสังเกตได้ว่าการจับมือเป็นพันธมิตรในครั้งนี้นะครับมันก็ไม่ได้เป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นอะไรสักเท่าไหร่นะจับมือก็จริงอยู่มีเป้าหมายร่วมกันก็จริงอยู่ครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็แบบเหมือนต่างคนต่างอยู่นะครับต่างคนต่างก็ต้องเอาชีวิตของตัวเองเนี่ยให้รอดไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าศัตรูเพลี่ยงพล้ำแล้วก็ต้องกระโดดเข้าไปช่วยไปยื่นมือเข้าไปช่วยขนาดนั้นนะไอสิ่งที่เคยลุ้นๆว่าพันธมิตรของคู่นี้มีโอกาสที่จะมาต่อสู้กันเองแล้วก็หักหลังกันเองจนอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในสงครามครั้งนี้นะครับก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับแถมเปลอสเปโลลูกพี่ใหญ่แห่งกองทัพบิ๊กมัมตอนนี้ก็มาถึงที่ปราสาทโอนิงาชิมะแล้วด้วยนะครับไม่ได้มาคนเดียวนะตอนนี้มาพร้อมกับมาโก้นะ คือถ้าจำกันได้เนี่ยย้อนไปตอนก่อนหน้านู้นนะครับมาโก้เนี่ยมันขึ้นเกาะเสร็จแล้วนะแต่มันบอกว่ามันเห็นอะไรแวบๆนะเดี๋ยวจะขอไปสังเกตการณ์นิดนึงนะเห็นอะไรแวบๆตรงทะเลนะซึ่งนั่นแหละครับมาโก้ก็คงไปหาไปร้อยไปโลแล้วสองคนนี้ก็คงจะพูดคุยกันแล้วก็ตกลงอะไรกันบางอย่างนะทำให้มาปรากฏตัวพร้อมกันท่าทีไม่ได้เป็นศัตรูกันครับคล้ายๆกับว่าจะเป็นพันธมิตรร่วมมือกันทำอะไรสักอย่างในสงครามครั้งนี้ด้วยนะครับโดยท่าทีของเปลอสเนี่ยเขาไม่ได้พอใจแต่แรกอยู่แล้วนะที่บิ๊กมัมกับไคโดจับมือกันนะก็เป็นไปได้สูงนะครับว่าเปลอสมาเจอกับบิ๊กมัมในครั้งนี้ครับก็คงจะยั่วยุบิ๊กมัมแล้วก็อาจจะมีการพูดให้สติบิ๊กมัมนะครับว่าการจับมือของบิ๊กมัมกับไคโดเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่เข้าท่านะอาจจะทำให้บิ๊กมัมกับไคโดนะครับหันมาต่อสู้แล้วก็หักหลังกันก็เป็นได้ครับตอนนี้ครับเหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มที่จะตะลุมบอลแล้วนะครับพวกลูกน้องของไคโดเนี่ยก็พยายามที่จะมาลุมทำร้ายมาลุมโจมตีก้าปอกดาบแดงนะ แต่ก็ยังดีครับเพราะว่ายังมีปู่เฮียวโกโร่แล้วก็เหล่ายากุซ่านะครับมาช่วยปกป้องเก้าปอกดาบแดงจากการโจมตีพวกนั้นนะส่วนทางด้านยามาโตะเองที่เห็นว่าไคโดเนี่ยมีการเพลี่ยงพล้ำนิดๆนะครับยามาโตะสบโอกาสอยากจะเข้าไปโจมตีอยากจะเข้าไปซ้ำไคโดด้วยเหมือนกันครับแต่ยังไม่ทันได้โจมตีไคโดครับมีอุนติเนี่ยมาสกัดยามาโตะไว้ก่อนนะครับทำให้ยามาโตะเนี่ยประกาศออกมาเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยครับยามาโตะเนี่ยไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกับพวกกองทัพไคโดแล้วนะครับฉันนี่จะจัดการแกให้หมดเนี่ยไอพ่อของฉันไอพ่อเฮงซวยที่มันจะฆ่าฉันเนี่ยเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเองไคโดที่โดนโจมตีตอนนี้ก็มีอาการบาดเจ็บกระอักเลือดเล็กน้อยครับเขาก็รู้นะครับว่าซามูไรพวกนี้เนี่ยเป็นคนร่วมมือกับพวกหมวกฟางครับแล้วก็ก่อปัญหาสร้างปัญหาปวดหัวให้กับไคโดเนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะตั้งแต่เหตุการณ์ที่พังฮาซาร์เนี่ยที่เดสโรซ่าเนี่ยไคโดก็เลยแขวะไอ้พวกนี้ไปนะครับว่าพวกแกมันจะจับมือเป็นพันธมิตรกันได้นานสักแค่ไหนวะเฮ้ยรู้เปล่าว่านิสัยของโจรสลัดพื้นฐานของโจรสลัดเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องหักหลังแกนะเว้ยไอ้กลุ่มหมวกฟางก็เหมือนกันเดี๋ยวมันก็ต้องหักหลังแกถ้าแกมาต่อสู้กับฉันแล้วพวกแกกำลังจะแพ้พวกแกกำลังจะเพลี่ยงพล้ำเนี่ยเดี๋ยวแกก็โดนพวกกลุ่มหมวกฟางหักหลังแล้วก็ตัวรอดแกรู้ตัวปะเนี่ยแต่คิเนมอนที่เป็นคนเจอลูฟี่แล้วก็ขอร้องให้ลูฟี่มาเข้าร่วมสงครามครั้งนี้ครับคิเนมอนนี่คือเชื่อมั่นในตัวลูฟี่มากๆนะครับแถมยังเชื่อมั่นอีกด้วยครับว่าลูฟี่เนี่ยจะได้กลายเป็นราชาโจรสลัดนะครับจะได้เป็นคนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของท้องทะเลแห่งนี้ครับและต่อให้ซามูไรตายกันหมดนะครับซามูไรยากุซ่านินจาบิงอะไรก็ดีถ้าตายกันหมดครับยังไงแล้วลูฟี่ก็จะชนะสงครามในครั้งนี้ครับจะสามารถนำลูกลุนมาสู่วาโนได้และก็แน่นอนครับว่าลูฟี่เนี่ยจะต้องสามารถเปิดประเทศวาโนนี้ได้อย่างแน่นอนครับตอนนี้ครับหน้าที่ในการต่อสู้กับไคโดเนี่ยครับเหมือนว่าเก้าปอกดาบแดงเนี่ยจะรับบทบาทในการต่อสู้กับไคโดนะเพื่อสะสางแค้นที่มีมากว่า 20 ปีนะครับบิ๊กมัมกับลูฟี่เผชิญหน้ากันครับมีการต่อปากต่อคำกันเล็กน้อยนะครับบิ๊กมัมท้าทายลูฟี่ว่าเฮ้ยอะไรวะลูฟี่แบบว่าแกเนี่ยจะมาจัดการไคโดอะไรอย่างนั้นเหรอแต่ลูฟี่บอกว่าไม่ใช่กูไม่ได้มาปราบไคโดกูมาปราบมึงทุกคนนั่นแหละ จะไคโดจะบิ๊กมัมจะโอโรจีนะครับใครที่เป็นศัตรูกูใครมีปัญหากูลูฟี่โนหนึ่งเว้ยลูฟี่สายห้าวสุดจัดเฟี้ยวฟ้าวในย่านนี้เว้ยรู้จักว่าฉันจะจัดการแกให้หมดเลยนี่แหละคือสงครามเต็มรูปแบบเว้ยตัดภาพมาที่ทางด้านไคโดครับไคโดเนี่ยยอมรับคำท้าดวลของพวกเก้าปอกดาบแดงนะและยังได้พูดข่มไปเลยนะครับว่าลองดีใช่ไหมเดี๋ยวแกจะได้รู้ถึงพลังของสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเองไคโดเนี่ยได้แปลงร่างเป็นมังกรครับแล้วก็บินทะลุขึ้นหลังคาไปเลยนะครับโดยมีพวกเก้าปอกดาบแดงเนี่ยตามไคโดขึ้นไปด้านบนด้วยครับอันนี้จะเป็นฉากที่เท่มากนะครับไคโดเนี่ยแปลงร่างสภาพกลายเป็นมังกรครับแล้วก็มีพวกเก้าปอกดาบแดงเนี่ยยืนอยู่ข้างหน้าไคโดนะอารมณ์มันจะคล้ายๆเหมือนกับเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะ ที่ไคโดยืนอยู่ไกลๆครับแล้วก็มีโอเด้งเป็นผู้นำนะครับพร้อมที่จะฟาดฟันไคโดแล้วนะครับคือแบบ feel โคตรได้นะฉากนี้แบบโคตรสวยนะมีหิมะโปรยปลายเล็กน้อยด้วยนะถึงแม้ว่าฉากนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเดจาวูแล้วก็มีความใกล้เคียงกับเมื่อ 20 ปีที่แล้วมากครับแต่ไคโดคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเขาได้เปรียบมากนะเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันไม่มีโอเด้งครับโอเด้งแม่งตายไปแล้วและซามูไรพวกนี้เนี่ยมันจะสู้ไคโดได้ยังไงครับหลังจากที่ไคโดพูดจบครับเราจะเห็นว่านอกจากเก้าปอกดาบแดงที่ยืนเผชิญหน้าต่อหน้าไคโดแล้วเนี่ยครับมันยังมีพวกกองกำลังเผ่ามิงแบบอีกเป็นฝูงนะครับรอต้อนรับไคโดอยู่แล้วนะครับและที่เซอร์ไพรส์แล้วก็พีคมากๆครับพีคที่เขาเป็นข่าวว่าพีคจนร้องไห้น้ำตาไหลพรากกันเลย ไม่ใช่คนละอย่างกันนะคือตอนนี้มันเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงครับซึ่งจะทำให้เผ่ามิงทุกคนเนี่ยครับใช้พลังลับก้นบึ้งที่แท้จริงของพวกเขาได้ครับนั่นก็คือร่างซูลองนั่นเองครับและดูเหมือนว่าเนโกะมาโบชิที่อาบแสงจันทร์เต็มๆไปเรียบร้อยครับเนโกะมาโบชิเนี่ยกำลังจะกลายร่างเป็นร่างซูลองแล้วด้วยครับก็โหบันเทิงแน่นอนนะครับคือคิดดูดิเผ่ามิงทั้งกองทัพนะครับแบบเป็นฝูงเงี้ยแล้วแปลงร่างใช้ร่างซูลองกันทุกคนน่ะเอาดิไคโดมึงจะเก่งแต่แค่ไหนว่าต่อให้มึงถูกเรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอะแต่ตอนนี้โดนจับแยกกับลูกน้องแล้วต้องเจอกับเก้าปอกดาบแดงกับกองทัพมิงซูลองอะเอาดิวะมันก็ต้องมีช้ำกันบ้างนะตอนนี้นะน่าจะทำให้ตอนหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่น่าดูมากๆนะครับว่าร่างซูลองของเผ่ามิงแต่ละคนเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงและพลังก้นบึ้งที่พวกเขามั่นใจว่าจะสามารถแก้แค้นล้มล้างโค่นไคโดอะไรได้นะจะทำได้ดีสักแค่ไหนครับแล้ววันพีซตอนนี้ก็จบลงที่พวกเผ่ามิงเนี่ยกำลังจะกลายร่างเป็นร่างซูลองนะครับเพราะว่าอาบแสงจันทร์เต็มดวงอะไรกันเข้าไปนะทางด้านเกร็ดเสริมอื่นๆในตอนนี้ครับก็จะมีเหตุการณ์ทางด้านนามิด้วยนะตอนนี้พวกนามิกับแครอทเนี่ยช็อตไฟฟ้าใส่โฮมี่ของบิ๊กมัมครับแล้วก็หลุดออกมาจากการจับกลุ่มของพวกโฮมี่เหล่านั้นได้นะก็โล่งใจนิดนึงนะตอนแรกนึกว่าแบบจะโดนบิ๊กมัมกระทำชำเราจะโดนดึงดวงวิญญาณอะไรไปหรือเปล่านะแต่ก็คือดูแล้วเนี่ยน่าจะปลอดภัยแล้วนะเหตุการณ์ในปราสาทก็กลายเป็นว่าตะลุมบอลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าพวกซามูไรพวกยากุซ่าที่มันอยู่ในปราสาทเนี่ยครับก็ได้เริ่มการโจมตีเปิดการโจมตีกับพวกเหล่ากองทัพไคโดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับพวกโซโลเองเนี่ยพวกกลุ่มของคิดพวกกลุ่มของลอครับก็กำลังต่อสู้กับลูกน้องไคโดอยู่เหมือนเดิมนะครับขอพูดเสริมนิดนึงครับคือตอนนี้ไคโดเขาก็ข่มไงนะครับเขาก็ข่มว่าฉันได้เก่งฉันจะเจ๋งนะฉันเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้เห็นเองว่าฉันเนี่ยมันเจ๋งแค่ไหนแล้วมันก็แปลงร่างเป็นมังกรนะ คือตอนนี้ถ้าดูยามาโตะเนี่ยดูแล้วยามาโตะมันก็แบบยังมีความเป็นมนุษย์นะครับยังมีความเป็นมนุษย์แบบโคตรโคตรอะคือมันก็เป็นแบบมนุษย์ผู้หญิงคนหนึ่งแบบไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดพิสดารซับซ้อนนะสำหรับเจ้ายามาโตะนะและผมยังนึกสงสัยมากๆด้วยครับว่ายามาโตะที่เป็นลูกของไคโดยามาโตะที่แบบเป็นลูกแท้ๆของสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแต่ดูแล้วยามาโตะมันก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับยามาโตะเองมันก็ไม่ได้มี ท่าทีหรืออะไรที่มันจะบ่งบอกว่ายามาโตะมันไม่ใช่คนไม่ใช่มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตอะไรสักอย่างหรืออะไรอย่างนั้นนั้นไม่ใช่ผมก็เลยงงไปว่าและไอ้ตกลงที่มันมีการบอกกันมาตั้งนานแล้วครับว่าไคโดเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคือมันจะยังไงมันจะอธิบายยังไงวะ แล้วพอมาจับสังเกตตอนนี้เว้ยคือไคโดเนี่ยมันบอกว่าฉันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกและแปลงร่างเป็นมังกรคือจะยังไง จะอธิบายว่าร่างต้นจริงๆของไคโดร่างดั้งเดิมจริงๆของไคโดเนี่ยมันเป็นมังกรอย่างนั้นเหรอแล้วการที่เห็นไคโดเป็นร่างมนุษย์ยักษ์ใหญ่เป็นคนยักษ์ใหญ่อะไรเงี้ยน่ะอันนั้นเป็นร่างจำแลงของไคโดอะไรเงี้ยเหรองงมากงงมากครับเพราะตอนแรกเนี่ยผมพยายามที่จะสังเกตนะครับว่ายามาโตะที่เป็นลูกของไคโดจริงๆเนี่ยเราจะได้เห็นแบบอะไรที่มันพอจับสังเกตได้ไหมนะครับว่าไคโดคือสิ่งมีชีวิตที่สุดในโลกเพราะอะไรแล้วยามาโตะมีความใกล้เคียงอะไรกับไคโดในลักษณะนั้นไหมมันก็ยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรตรงนี้เพิ่มเติมแล้วก็ยังเป็นปริศนาแบบงงๆนะก็ต้องรอดูกันตอนต่อไปนะครับว่ามันจะเฉลยปมตรงนี้ยังไงครับอยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นตัวอะไรเป็นเผ่าพันธุ์อะไรนะครับมันก็เรียกตัวเองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะโอเคไม่เป็นไรครับผมรอเฉลยในตอนหน้ากันแล้วกันนะสำหรับเรื่องของไคโดนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือสปอยตัวเต็มครับผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่987นะเป็นไงพีคไหมพีคสมใจอยากไหม ถ้าถามผมนะผมพีคนะผมพีคในความไม่พีคนั่นแหละนะผมคือผมพีคในความที่กระแสโลกโซเชียลเต็มหน้าฟีด Facebook เนี่ยขุประโคมข่าวอย่างกับวันสิ้นโลกนะครับเดี๋ยวจะมีคนตายนะครับเดี๋ยวจะมีบุคคลในตำนานปรากฏตัวขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์ที่ซึ้งจนร้องไห้นะครับเดี๋ยวมันจะเข้าสู่ฉากจบของวันพีชนะครับเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นนะครับแม่งความใกล้เคียงอยู่ไหนไม่มีเลย <laughs> อะไรกันนี่มันคืออะไรกันเนี่ยนานี้นะสุดท้ายนี้ครับก็หวังว่าจะรับชมคลิปนี้กันอย่างสนุกสนานกันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย